สบายดีเด้อทุกคน
ปรับระดับเสียงของการแจ้งเตือนเป็นศูนย์เปอร์เซ็นต์
นี่
ถอยออกมาเบิ่งขวด
เอ้ย เดี๋ยวกันเด้อ
โอ้ย
กล้องหน้ากล้องหลัง
กล้องหน้า
<laughs> กล้องหน้า
ปัดก้นให้นะ
เนาะสบายดีเด้อทุกคนตอนนี้ พวกเราอยู่เดิน <coughs> ธาตุหลวงเด้อตอนนี้เด้อ บ่ฮู้ว่าสิถ่ายได้จักนาที <coughs> คอแห้ง ย่างแล้วก็เมื่อยขาเนาะ อากาศเย็นดีเด้อท่านผู้ชม อยู่เดินธาตุหลวงเนาะ
ไปอีกไหนไป
มีคนมาออกกำลังกายหลายคนเด้อ
กล้องหน้า จะไว้ดูสิยัง
อ่าฮะ
จับไว้หยัง
จับถ่าย
เป็นแถวนะมัน
รอ ยังมา จับเจ้าที่ดูที่ยืนแปลงนะ แปลงงามก่อนแล้วค่อยไปย่าง
ได้
ย่างแปลงผม
ไป มาเด้อย่างออกกำลังกายนำกันท่านผู้ชม เนาะ บ่ฮู้ว่าสิได้อิหยังเด้อถ่ายกล้องหน้า <coughs> ย่าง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  ออกกำลังกาย ให้แข้งให้ขาแข็งแรงเนาะ อยู่แต่บ้านหลายก็เมื่อยได้เนาะ
เอไปเอา พี่ ไปเอาแล้วได้โทรศัพท์ด้วยแล้วย่างไปพุ่นเลยแบนกูเต็มเลยแท้มึง
มาพร้อมด้วยครอบครัว
มันยังหักมาถูกปะ
ตอนนี้กำลังย่างอยู่เนาะ
เอ๊ะ
เอ้ยหอมอย่างว่า หอมเป็นแต่แซ่บเลย
วิววิว
จังหวะมันสิเวียนหัว
อ๋อมีนี่แล่นไปแล่นมา อ่ะ เอ๊ะเขาจะขายยังหอมเลยแต่แซ่บเลย <laughs> มันอยากออกกำลังกายแต่ว่าหอมดี เป็นแต่ยากเลย
งานเขา
อันนี้สองพ่อลูกเนาะ ย่างข้างหน้า
เขาคนเขาต้องเห็นดีกว่า
อันนี้แม่ลูกเดียวย่างข้างหลัง
ลูกคนจะเปลี่ยนทรง
ปิ้งกุ้งบ่แบบนี้
เด่นอะอุปสรรคในการรุ่น
บ่ให้มันหยุดละ ก็ไม่มักหยุดเด้
เอ้ยบุฟ้าบุฟ้าโค้ง เขาให้หนังนะ
ที่ไหนก็มีที่แบบ
โทรศัพท์กูตกกูตกมึงแล้วอะ
มาได้ผู้ใดมีเวลาว่าง <coughs> มาย่างมาแล่นเอาเหงื่อออกนำกัน มาระบายไขมัน
อายุก็หยุดขนาดอ่ะ